รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้คุณขุนเขาสินธุเสน เขจรบุตร ผู้ที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนาตนไปในทางที่ดีที่ควรเนี่ยได้พูดถึงเรื่องกัลยาณมิตรเช่นเดียวกัน แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ถึงความสำคัญของคนที่จะต้องมีกัลยาณมิตร จะรู้ว่าเรื่องเพื่อน เป็นเรื่องที่ท่าน ช่วยลูก แล้วก็ให้แนวทางในการสร้างกัลยาณมิตรได้เช่นเดียวกัน ฟังคุณขุนเขาพูดในเรื่องกัลยาณมิตรสำหรับชีวิตของลูกนะคะ
เรื่องกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเกือบจะที่สุดในพระพุทธศาสนาเลยนะฮะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสสอนว่ามีสองอย่างที่เป็นเหมือนขานะฮะที่จะพาเราเข้าใกล้แก่นธรรมได้มากที่สุด สิ่งแรกคือโยนิโสมนสิการ ก็คือการกระทำอย่างแยบคายหรือพิจารณาอย่างแยบคายในใจ ก็คือปัญญาส่วนตัวฮะส่วนอันที่สองก็คือกัลยาณมิตรนะครับสองอย่างนี้จะเป็นตัวคู่กันที่พาเราเข้าไปใกล้การแก่นธรรมหรือความสุขของชีวิตมากที่สุด กัลยาณมิตรเนี่ยท่านววชเมธีเนี่ยท่านพูดไว้ดีมาก ท่านบอกว่าผู้ใดมีกัลยาณมิตรเหมือนมีพระอาทิตย์ส่วนตัว ซึ่งไม่ได้แปลว่ามันร้อนนะฮะแต่มันแปลว่ามีแสงสว่างนะครับถามว่ากัลยาณมิตรทำไมสำคัญถึงขนาดนั้นนะครับสำคัญเพราะว่าทุกครั้งที่คนใกล้ตัวของเราเนี่ยพูดถึงหรือชวนหรือว่าพาเราไปอยู่ในบริเวณไหนเนี่ยสมองของเราและจิตใจของเราจะค่อยๆเปลี่ยนตามสิ่งนั้นเอาง่ายๆครับสมมุติว่าเพื่อนของเราทุกคนเป็นคนที่ติดยาเสพติดหมดเลยนะครับเราเป็นคนไม่ชอบและไม่ติดแต่เพื่อนมันติดหมดเลยแล้วมันก็ชวนเราอยู่นั่นน่ะทุกครั้งเนี่ยถึงแม้เราจะไม่อยากติดยาเสพติดแต่เราจะมีมีได้ยินคำว่ายาเสพติดเยอะมากแล้วหมู่คนที่ติดยาแน่นอนครับไม่ได้เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วผมบอกแล้วไงครับว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีสร้างสมองที่ไม่ดีเช่นกันเพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของกัลยาณมิตรถ้ากัลยาณมิตรของเราหรือคนที่เราคบเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดีคราวนี้นอกจากจะไม่มีพระอาทิตย์ส่วนตัวแล้วยังเหมือนมีถังขยะส่วนตัวอีกด้วย
ความจริงกัลยาณมิตรไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นเพื่อน แต่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นญาติ เป็นครู เป็นคนที่เรารู้จัก ที่ทำให้เรา เรียนรู้ แล้วเราอยากที่จะทำดี ก็เราก็ถือคนนั้นเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องการมีเพื่อนเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ อย่างที่ว่าชีวิตของเราก็ขาดพระอาทิตย์ไม่ได้ ก็ถ้ามีกัลยาณมิตรซึ่งเป็นเหมือนพระอาทิตย์ส่วนตัว ก็น่าจะยิ่งดีใหญ่ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง